มาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปาสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดิการค่าไฟฟ้าได้รับสนับสนุนค่าไฟฟ้าวงเงิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน แต่หากมีการใช้ไฟฟ้าเกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนผู้มีบัตรจะต้องเป็นผู้รับภาระค่าไฟฟ้าด้วยตัวเองทั้งหมด สวัสดิการค่าน้ำประปา สนับสนุนค่าน้ำประปาวงเงิน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน แต่ต้องมีค่าน้ำประปาที่ต้องชำระไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือน โดยในกรณีที่ผู้มีบัตรใช้น้ำประปาเกิน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน แต่ไม่เกิน สามร้อยสิบห้า บาทต่อเดือนผู้มีบัตรจะยังคงได้รับการสนับสนุนในวงเงิน หนึ่งร้อย บาทต่อเดือน โดยจะต้องชำระส่วนที่เกิน หนึ่งร้อย บาทด้วยตนเอง อะอะ รู้ไหมครับว่าโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ปรับเปลี่ยนวิธีการสนับสนุนค่าใช้จ่ายสำหรับค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปา จากเดิมผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต้องสำรองเงินจ่ายค่าไฟฟ้าและค่าประปาให้แก่ผู้ให้บริการล่วงหน้าก่อนจะได้รับเงินสนับสนุนคืนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐภายหลัง แต่ในครั้งนี้ผู้มีบัตรไม่ต้องสำรองเงินจ่ายค่าบริการไปก่อน แต่จะต้องลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ใหม่ทุกคน ผู้ที่ผ่านคุณสมบัติโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และต้องยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนั้น ประสงค์จะรับสิทธิมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าและค่าน้ำประปา จะต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ใหม่ทุกคนได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไปกับหน่วยงานผู้ให้บริการที่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรับบริการอยู่ โดยสิทธิค่าไฟฟ้าสามารถลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิได้ตามนี้เลยครับสิทธิค่าน้ำประปาสามารถลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ได้ตามนี้เลยครับสำหรับการลงทะเบียนรับสิทธิ์ค่าไฟฟ้ากับสำนักงานการไฟฟ้านครหลวงหรือสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสำเร็จภายในวันที่ แปด เวลา ห้าโมงเย็นของแต่ละเดือน หรือลงทะเบียนกับกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานกองทัพเรือสำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบ เวลา ห้าโมงเย็นของแต่ละเดือน จะสามารถได้รับสิทธิสำหรับใบแจ้งหนี้ค่าบริการในเดือนถัดไป จะไม่ได้รับสิทธิย้อนหลัง หรือลงทะเบียนรับสิทธิค่าน้ำประปากับสำนักงานการประปานครหลวง หรือสำนักงานการประปาส่วนภูมิภาค สำเร็จภายในวันที่ ยี่สิบห้า เวลา ห้าโมงเย็นของแต่ละเดือน จะสามารถได้รับสิทธิสำหรับใบแจ้งหนี้ค่าบริการในเดือนถัดไป จะไม่ได้รับสิทธิย้อนหลัง